นานๆทีเราจะได้มีโอกาสพูดคุยกันสองต่อสอง
เพคะ
ไม่มีนางข้าหลวงคอยมากวนใจ พี่ดีใจแทนน้องนะ น้องก็จะได้ออกเหย้าออกเรือนมีคู่ครองแต่งงานส่วนพี่เองริษยาผู้นี้ พี่คงหมดโอกาสแล้วล่ะ พี่คงจะไม่ได้แต่งงานเหมือนกับน้องหญิง คงจะต้องอยู่ดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ ไปจนแก่ตายแน่ๆเลยน้อง
พระพี่นาง
น้อย
ทำไมพูดแบบนี้เล่าเบคะ อย่าน้อยใจเสด็จพ่อเสด็จแม่เลยนะเบคะ อันที่จริงแล้วหม่อมฉันแสงโสม หม่อมฉันก็ยังไม่พร้อมที่จะแต่งงานเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นคำมั่นสัญญาที่เสด็จพ่อเสด็จแม่ของเราได้ให้กับเขาเอาไว้โถพระพี่นางเบคะถึงหม่อมฉันแต่งงานไปแล้วแต่หม่อมฉันก็ยังรักแล้วก็หม่อมฉันก็ยังคิดถึงพระพี่นางอยู่เสมอหม่อมฉันไม่หายไปไหนแน่นอนเพคะ
จริงเหรอ
จริงสิเพคะ
<laughs> น่าแปลกชะมัดเลยถึงแม้เราจะเป็นพี่น้องต่างมารดา แต่เราก็ยังมีความรักต่อกัน
เพคะ
ถ้าหากว่าเจ้ารักพี่ เจ้าลองมองหน้าพี่เป็นครั้งสุดท้ายสิน้อง
พระพี่นาง ครั้งสุดท้ายอะไรกันเล่าเพคะทำไมพูดแบบนี้เล่า
ก็เดี๋ยวอีกหน่อย
หมายความว่ายังไง
น้องหญิงก็ไปแต่งงานคงจะอีกนานขอกว่าเราจะได้มาเจอกันพี่ก็คงจะคิดถึงน้องแย่เลย
โถพระพี่นางมันยังไม่ถึงวันนั้นเลยบอกฉันว่าเราอย่าคิดมากเลยนะเพคะ
ก็ได้พี่จะไม่คิดมากก็ได้เรื่องแค่นี้ฮะ
เพคะ
ว้าว น้องหญิงเห็นอะไรหรือเปล่า
อะไรเหรอเพคะ
วิวทิวทัศน์ท้องทะเลสวยงามมากเลยน้อง
นั่นน่ะสิเพคะ
โอ้ยพี่เกิดมาพี่ไม่เคยเห็นมาก่อน อ้าว ตายแล้วนั่นปลาอะไรอะน้องน้องเห็นหรือเปล่านะ
ปลา
พุดโผล่ตรงนั้นน่ะ
ตรงนั้นน่ะเหรอเพคะพระพี่นาง
ตรงนั้นไงน้องลองไปดูใกล้ๆหน่อยว่ามันเป็นปลาอะไร
มันมืดมากๆเลยพระพี่นางเห็นได้ยังไงหม่อมฉันยังไม่เห็นเลยนะเพคะ
ดูสิ เฮ้ยแต่พี่เห็นนะนั่นไงน้องตรงนั้นไงดูให้พี่หน่อยนะพี่อยากรู้ว่ามันเป็นปลาอะไรอ่ะ
ก็ได้เพคะเดี๋ยวหม่อมฉันดูให้แต่ว่าพระพี่นาง
สวยงามมากเลยลองไปดูนะ